สวัสดีครับ ผม Summer นะครับ offlane จากทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะ ก็วันนี้ตามคำสัญญากับ คนดู stream แล้วก็ คนติดตามทั้งหลายนะครับ อยากให้ผมสอนเล่น Florentino วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเล่น Florentino แล้วก็อธิบายเรื่อง item เรื่อง rune ต่างๆนะ ที่ผมได้ศึกษามาเป็นเวลาแสนเกม เดี๋ยว ไปรับชมกันเลย ก็มาถึงเรื่อง rune นะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่อง rune เนี่ยผมใช้เป็น Rage 10 เมตร Assassinate 10 เมตร แล้วก็ Dragon Claw 10 เมตรนะครับ ก็หลายคนอาจจะถามว่า ทำไมถึงใส่ Assassinate ทำไมไม่ใส่ Spirit ผมแนะนำว่า Florentino เป็นตัวที่ไม่ต้องใช้ Attack Speed นะครับ ไม่ต้องใช้เลยนะ เพราะว่ามัน ใช้ skill combo ลำมากกว่านะ ไม่ได้ใช้ Attack Speed ในการตีนะ เคลียร์ creep ก็ใช้ลำเอานะครับ ไม่ได้ใช้ Attack Speed ในการตี ก็เลยต้องใส่ Assassinate แทนนะ แล้วมันคุ้มกับ stat ด้วยนะ ยิ่งมันมี skill เป็น True Damage นะครับ แล้วก็หลายคนชอบถามเกี่ยวกับเรื่องว่า Florentino เนี่ยใส่เจาะร้อยห้อยคีอะคุ้มกว่าไหมสำหรับตัวผมนะ ผม คิดว่าเรื่อง rune อะ ผมคิดว่าระหว่าง rune เจาะร้อยห้อยคีกับ rune คี16สำหรับฟอเรนอะเล่นได้ทั้ง2 rune เลย แต่ว่าสำหรับตัวผมผมถนัดเป็นคี16มากกว่า ผมชิน damage กับ คี16มากกว่า แล้วก็รู้สึกว่า ถ้ามันติดคีเนี่ย มันค่อนข้างจะติดคีง่ายนะ ก็เลยใส่คี16เพราะว่า skill 2ครั้งที่3ของ Florentino อ่ะ มัน ฮิตเป็น3ฮิตนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถ ถ้าเรามีเปอร์เซ็นต์คีที่เยอะเนี่ย มันก็ติดคีง่ายนะ ก็เลยผมคิดว่าคี16ค่อนข้างคุ้มมากกว่าเจาะร้อยห้อยคีนะที่ หลายๆคนชอบถามเข้ามานะว่า rune ไหนคุ้มกว่ากัน ก็มาถึงในเรื่องพลังแฝงนะครับ ว่าผมใช้อะไรยังไงบ้าง ในตัว Florentino เนี่ยผมจะใช้อยู่ 2 อันนะ ในแข่งด้วยนะครับ แล้วก็ใน rank ด้วย ผมจะใช้ Desperate Duel กับ Devil Awakening ทีนี้มันมี 2 อันใช่ไหม คนก็เลยอาจจะสงสัยว่าสรุปต้องใช้อันไหนกันแน่ ผมจะอธิบายให้ฟัง แบบ คร่าวๆและเข้าใจง่ายมั้ง ส่วนตัวผมนะ คิดว่า Desperate Duel เนี่ย ใช้ในสถานการณ์ที่ตัวเราไม่แพ้เลนตัวอีกฝั่งหนึ่ง อย่างเช่น เราเจอยีน่าอย่างเงี้ย ตัวเรา trade สู้ได้ เราเล่นฟอร์เรนเจอยีน่า เรา trade สู้ได้ เราใช้ Desperate Duel ได้ หรือว่าเราเล่น Florentino แล้วเจอกับโอเมน หรือว่าปลาไหล หรือว่าลูบู คือตัวเราอะ trade ยาวสู้กับเขาได้แล้วเราชนะ เราก็จะใช้เป็น Desperate Duel ส่วน Devil Awakening เนี่ยจะใช้ใน สถานการณ์ที่ตัวเราอ่ะเข้าเลนไปก็สู้เขาไม่ได้ อย่างเช่นเราเจอลิกเตอร์เขาไม่ trade ยาวกับเราแน่นอน เขา trade สั้นเขาตอดเราแล้วเขาก็หนี เขาเคลียร์ creep แล้วเขาก็หนีนะใช้ Devil ได้ หรือว่าในสถานการณ์ที่เราเจอไฮยาเตะเป็น carry มากดเราเราก็ใช้ได้ แล้วก็หรือว่าเจอเฟนิก ก็ใช้ได้นะครับ หรือว่าเจอ carry มากดอเลนดอร์อย่างเงี้ยโดนอเลนดอร์มากดอะไรเงี้ยใช้ได้ แล้วก็ข้อดีของ 2 อันเนี้ยที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดอ่ะ จะเป็น Desperate Duel อ่ะ จะเน้นในการชนะเลนในการสู้ trade ใน lane fight split แต่ว่า Devil Awakening สำหรับผมอ่ะมันคือฟอเรนที่เตรียมเข้า teamfight อย่างเดียว ก็คือ ไปช่วยเพื่อนใน teamfight ซึ่ง มันก็ข้อดีแตกต่างกัน โอเค ก็ประมาณนี้ ส่วน อันที่เหลือก็ตามนี้นะครับ ก็จะเป็น dash 3ครั้ง แล้วก็ ต้านทานสถานะ 10% แล้วก็เป็น Devil หรือว่า Desperate Duel อันนี้เลือกตามสถานการณ์ที่เราเจอนะ แต่ว่า 2 อันแรกเหมือนกัน แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือ ถึกในป้อมทำไมถึงใช้ถึกในป้อมฟอเรนเพราะว่าฟอเรนเป็นตัวที่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ จ้องจะได้อยู่แล้ว จะมาได้เราแน่นอน การใช้ถึกในป้อมเนี่ยค่อนข้างคุ้มนะครับ แล้วก็ฟอเรนเป็นตัวที่ได้ป้อมเขาก็โหดนะ ก็คือฟอเรนมันถึกแล้วมันเป็นตัวแทงป้อมได้แทงป้อมให้เพื่อนได้นานนะ ก็เลยใช้ถึกในป้อมค่อนข้างคุ้ม ส่วน อีกอันเนี่ย ผมแนะนำเป็นตัวแข็งนะครับ เพราะว่าในแข่งหรือว่าใน rank อะตัวแข็งมันคล้ายๆเคียวเมื่อก่อนอะก็คือมันใช้พลิกเกมได้ แล้วก็มันเก็บไว้ใช้ได้ตลอดทั้งเกมเลย คือถ้าเรา snowball แล้วเราไม่โดนอะไรเลย ก็เก็บไว้ใช้ late game เลย ใช้ fight สุดท้ายก็ได้ หรือว่าคนอื่นอาจจะไม่ถนัดตัวแข็ง ผมแนะนำเป็น อันนี้ สีเขียวเพิ่มเป็นขอนไม้ก็ได้ก็ดีเหมือนกัน หรือว่าจะเอาเป็นฮิวก็ดีนะครับ ก็คือใช้ได้หลากหลายนะครับ ตามที่เราถนัดหรือว่าเราปรับแต่งของเราเลย อันนี้ไม่ fix นะ แต่ว่าส่วนตัวผมในแข่งเนี่ยใช้แข็งแน่นอน 100% เพราะว่า ถ้าทีมอื่นใช้แล้วผมไม่ใช้ผมก็สู้ไม่ได้นะ แล้ว อย่างต่อไปที่หลายๆคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ก็จะเป็นไอเทมการบิวไอเทมของ Florentino ของผมนะ ก็คืออันที่ผมลงเพจจะเป็นเซตนี้ เซตที่ผมเซตไว้ให้ หลายๆคนก็จะถามว่า Florentino ผมทำไมไม่ออกหมัด หรือว่าทำไมถึงออกกอสะท้อนชิ้นแรก จริงๆเนี่ย มันเป็น trick มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น ไกด์ของทางไต้หวันนะครับ ว่า Florentino ออก build เนี้ยคุ้มที่สุดแล้วก็คือ เรื่องทั้งเน้น รีด damage แล้วก็ นี่รีดความถึกของตัวนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมจะแนะนำให้เป็น trick เล็กๆนะ ถ้าออกเซตตามผมอันเนี้ยคือให้ออกเรียงตามนี้นะ ออกรองเท้าก่อน ใช่ไหม เสร็จแล้วผมจะขึ้นเป็นอันนี้ อันนี้คือถ้าใครดู stream ผมแล้วสังเกตผมจะขึ้นอันนี้ก่อนนะ Chain Hammer นะครับ เป็นไอเทมโจมตีบวกพลังโจมตี 40 นะ ที่ราคาไม่แพงนะ 450 ทำไมผมถึงออกอันนี้ เป็นชิ้นที่ 2 เพราะว่า 1 ใช้ creep ไวขึ้น 2 trade คนได้ดีขึ้น แล้วก็ 3 คือมันเอาไปออกได้ทั้ง Broken และ Omni Arm นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ประโยชน์ของไอเทมชิ้นนี้ ถัดมาผมจะออกอะไร ผมจะออกเป็นเกราะสะท้อน ทำไมผมถึงออกเกราะสะท้อน ถ้าเป็นในสถานการณ์ที่เลนเราเจอตัวกายภาพและป่าเขาเป็นกายภาพเกราะสะท้อนคุ้มมากๆ ทำไมหมัดไม่คุ้ม เพราะว่าหมัดเนี่ยให้ stat ที่น้อยแล้วไม่ให้เลือดนะครับ ให้เป็นเกราะเด้งแทนแล้วให้ดูดเลือดแทน ผมคิดว่าถ้าเขาจะมาลุมเราจริงๆ แล้วเขามี CC เนี่ย ยังไงถ้าหมัดแตกแล้วโดน CC อยู่ก็ไม่รอดนะ ก็ stat ของเกราะสะท้อนเนี่ยคุ้มที่สุดแล้วได้ทั้งต้นเกมกลางเกม late game คือได้หมดเลยนะครับ ก็คือเป็นไอเทมที่ perfect สำหรับ Florentino นะ ส่วนไอเทมชิ้นถัดไปทำไมผมถึงรีบออก Omni Arm Omni Arm ผมคิดว่ามันเป็นไอเทมที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งของ Florentino นะครับ ก็คือมันค่อนข้างจะใช้ skill รัวแล้ว passive ของ Omni Arm เนี่ยก็คือหลังจากใช้ skill จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับการโจมตีธรรมดา มัน combo กับท่าพุ่งลำอะครับ ก็ Omni Arm เนี่ยคุ้มที่สุดแล้ว ถ้าไม่ออก Omni Arm ก็ออก Frost Cape ก็ได้ ถ้าเจอตัวพวกซูเปอร์แมนเราต้องการ slow เราออกได้ในมันแล้วแต่สถานการณ์นะครับ แล้วก็สำหรับที่ถามกันเข้ามาเยอะระหว่างดาบแดงกับ Broken Spear เนี่ย มันแตกต่างกันยังไง ผมอยากจะบอกว่าข้อแตกต่างก็คือในการที่เราออก Broken เนี่ยเราบังคับที่จะต้องออกเป็นสาย มันจะเน้นไปทางต้นเกมนะครับ แล้วก็เน้นไปทางการล้วง carry แต่ว่าดาบแดงเนี่ยมันจะได้ทั้งได้ late game นะครับ ก็คือเป็นไอเทมที่ได้ประโยชน์มากใน late game ก็คือตีแทงก็ดีนะ แล้วก็ล้วง carry ก็ได้ แต่ว่า Broken เนี่ยมันจะเน้นไปที่เข้าไปตัวบางๆมากกว่านะ ก็ใครอันนี้ไอเทมระหว่าง Broken กับดาบแดงผมแนะนำว่าถ้าใครถนัดหรือว่าใครชอบอันไหนนะ ก็ให้ออกอันนั้นจะดีกว่านะ คือผมไม่ได้ fix ว่าอันนี้ดีที่สุด อันนี้ดีที่สุดนะ แต่ละไอเทมมันขึ้นอยู่กับความถนัดของเรานะครับ แล้วก็ความเคยชินของเรา แต่ว่าที่สำคัญที่สุดของ Florentino ก็คือ Omni Arm นะ อันเนี้ยบังคับนะ ผมบังคับให้ออก ก็ประมาณนี้ครับ เซตไอเทมก็จะมีเซตนี้เป็นรองเท้าเกราะสะท้อน Omni Arm ดาบ Fenrir Tooth ก่อนก็ได้ หรือว่าจะถ้าเราแทงไม่ไหว เจอตัวเวทเยอะๆ เราออก ทอยก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นเกราะเกิดนะ ประมาณนี้ แล้วก็อีกเซตหนึ่งจะเป็นอันนี้ แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็อีกเซตหนึ่งที่ผมใช้ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เหมือนกันแค่เปลี่ยนจากดาบแดงเป็น Broken Spear นะ ก็จะเป็นรองเท้า เกราะสะท้อน Broken Spear Omni Arm ที่สำคัญที่สุด ทอย แล้วก็เกราะเกิดนะครับ late game เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนไอเทมอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งได้ก็คือเราขาย Broken ทิ้ง ฟึบ แล้วเราออกดาบแดงแทน ประมาณนี้ อันนี้คือไอเทมเซต late game นะครับ แล้วทีนี้ผมจะแนะนำ trick เล็กๆน้อยๆให้สำหรับ Florentino ที่ เล่นยากๆ แบบว่า เจอตัวเลนเป็นกายภาพ แต่ว่า เจอป่าเป็นเวท อย่างเช่นคีล่าหรือว่าเพนหรือว่าซิล ว่าจะออกไอเทมยังไงดี ชิ้นแรกที่เราจะออกนะครับ ก็คือแน่นอนบังคับเลยรองเท้ากัน CC ซึ่งเป็นไอเทมที่ดีที่สุดอันดับ 2 ของ Florentino รองลงจาก Omni Arm นะ ยังไง Florentino ก็คู่ควรกับบูท CC นะ ชิ้นแรกที่เราจะออกสมมุติว่าเราเจอยีน่านะ แต่ว่าป่าเขาเป็นตัวเวท ชิ้นแรกที่เราจะออกคือ Nightplate นะครับ Nightplate เนี่ย เป็นไอเทมที่ยอดฮิตสำหรับ ตัว fighter นะ ก็ stat ก็คือบวกเกราะ 210 แล้วก็ ลด ความเร็วโจมตีของศัตรูนะ ก็คือผมอยากให้มองไปที่เกราะ 210 อันนี้นะ คือให้ stat ที่ดีมากๆ และในราคา 730 คือ wave หนึ่งอ่ะได้ตังค์ประมาณ 300 ฟาร์มประมาณ 2 wave นิดๆ แล้วไปดูดเอาได้ละ Nightplate ชิ้นถัดไปจะเป็น ชิ้นถัดไปที่เราจะขึ้น ถ้าเจอป่าเป็นตัวเวทนะ ผมแนะนำเป็น ทอย ขึ้นทอยเลย ทำไมขึ้นทอยเลยรีบจังพี่ม่อน เพราะว่า Nightplate ได้เกาะ แต่ไม่ได้เลือด เข้าใจปะ ทอย ได้เกาะได้เลือด ตอนนี้เรามี 3 อย่างครบแล้ว ก็คือเกาะกันยีน่า กันเวท กันป่าเวท แล้วก็เลือด อันนี้คือ stat ที่ดีมากๆ เวลาเราเจอ 2 ตัวทั้งกายภาพทั้งเวทนะ เรา แล้วก็ชิ้นถัดไปนะครับ ก็จะขึ้นเป็นฟรีสไตล์เลยนะ Broken ก็ได้ปุ๊บ Omni Arm ต่อก็ได้ นี่คือ เซตไอเทมที่ เจอป่าเวทสำหรับ Florentino หรือว่า Omni ก่อนก็ได้ แล้วดาบแดงก็ได้ จะเป็นเซตนี้ก็ได้ แล้วชิ้นต่อไปล่ะพี่มอนออกอะไร ขึ้น Shield of Loss เหรอ คำตอบคือไม่ใช่นะครับ คำตอบคือเราไม่จำเป็นต้องขึ้น Shield of Loss จาก Knight Plate นะ คือ ใน late game เนี่ย คือเราหาตังค์ง่ายถูกไหม เรารวย เราอะออกเกราะสะท้อนแม่งอีกอันหนึ่ง เป็นเกราะสะท้อนบวกกับ Knight Plate อ้าวพี่ม่อนแล้ว Knight Plate เอาไปทำอะไร ใน late game Knight Plate ขายทิ้งไปเลยครับ แล้ว ชิ้นต่อไปก็ออกเป็น เกราะเกิด ไอเทมที่บังคับสำหรับ Florentino ผมบังคับให้ 3 ชิ้นนะครับ ก็คือรองเท้ากัน CC Omni Arm และเกราะเกิด อันนี้คือ 3 ชิ้นที่ บังคับว่า Florentino ต้องออกนะครับ ถ้ามีเงินพอ ประมาณนี้เรื่องไอเทม ก็คร่าวๆนะ แล้วก็ส่วนเรื่องวิธีเล่นเดี๋ยว ผมจะไปสอนในขั้นตอนต่อไป Setting นะครับ Setting ในเกมที่ทุกคนหลายคนถามกันมาเยอะนะว่า Florentino ผม ใช้ Setting ยังไง ผมก็ใช้อันนี้นะ เป็นเล็งเป้าหมายเป็นอันกลางนะครับจำนวน HP สุด คือจำนวน HP สุดคืออะไรจำนวน HP สุดก็คือ การโจมตีเป้าหมายที่พลังป้องกันต่ำที่สุดนะ คือตั้งแต่ผมลองเล่นฟอเรนมาเนี่ย ผมลองปรับ ใช้ทั้ง 3 อันแล้ว อันกลางเนี่ยเป็นอันที่เราลำไม่มั่วที่สุดแล้วนะครับ ก็ใช้อันนี้นะ แนะนำให้ใช้อันนี้สำหรับฟอเรนตัวเดียวนะสำหรับ offlane ตัวอื่น ก็ใช้อย่างอื่นนะครับ ไม่ได้ใช้อันเดียวกันนะ วิธีเข้าเลนของ Florentino เลเวล 1ของผมนะครับหลายๆคนที่ดู stream ผมนะ ก็จะเห็นว่าผมไปช่วยป่าฟาร์มนะ แล้วเรียกตัวเอง offlane มิตรภาพ มันมีเหตุผลนะครับว่าทำไม เพราะว่า Florentino เนี่ยเป็นตัวที่เข้าเลนไปเวล 1ก็ trade สู้ตัวอื่นไม่ได้นะ แล้วก็ เราไปช่วยป่าให้ป่าเราฟาร์มไวจะดีกว่านะ แบบเหมือนเราทำตัวให้มีประโยชน์อะ แต่ว่าวิธีเข้าเลนของ Florentino วิธีเคลียร์ creep เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนนะ วิธีเข้าเลนของ Florentino ก็คืออ่ะสมมุติเราเลเวล 1ใช่ไหม
Any ladies here that need saving?
เดี๋ยวรอ wave หน้าก่อน wave หน้ามาปุ๊บ สมมุติเราจะเคลียร์เลนเร็วๆเนี่ยทำยังไงอ่ะดูนะทุกคน เราสามารถลำได้ 4 ครั้งนะ รอ passive นะครับ passive ขึ้นมาเราปาดอกปุ๊บ ปุ๊บ 2 3 4 นี่ เราลำได้ 4 ครั้งนะครับ มันคือวิธีเคลียร์ creep ที่เร็วที่สุดแล้วของ Florentino ในเลเวล 1นะ หลังจากที่เราเลเวล2เนี่ย เราก็ทำเหมือนเดิมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำกับนกให้ดูนะ วิธีเคลียร์ creep หรือว่าวิธีฟาร์มนกให้ไวนะ ก็คือเราปาดอกปุ๊บ มี passive ปุ๊บ กดอย่างนี้ลำได้2 3
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
4 นี่เห็นไหม แล้วก็จะมี energy ตีครั้งหนึ่ง เราก็จะสามารถเอานกได้ไวนะครับ หรือว่า เดี๋ยวผมจะทำกับมังกรเล็กให้ดูอ่ะ อันนี้คือวิธีเคลียร์ creep ของ Florentino นะ วิธีฟาร์มให้ไวนะ ฟึบ 1 2
Lucky Whitney.
3 4 นี่นะ ดอกเดียวปกติคนอื่นพุ่งได้3 แต่เราพุ่งได้4 เพราะเรารอ passive นะ มันเป็น trick นะ ทำให้เราอ่ะฟาร์มได้ไว
Later.
หรือว่าเราอ่ะเคลียร์ creep ได้ไวนะครับ ก็ ประมาณนี้นะเลเวล1หรือว่าวิธีเลเวล2เคลียร์ creep ของ Florentino อะไรต่างๆ จะมีประมาณนี้ไม่ยากลองไปฝึกกันดู วิธีทำก็คือเราปาดอกปุ๊บ เก็บ2กดตี กด skill 2กดตีกด skill 2เก็บดอกกดตีกด skill 2นี่คือวิธีรำที่ถูกต้องตามกฎหมาย อ่ะเดี๋ยวมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งช้าๆ แบบชัดๆ เรากด ปาดอก เก็บดอกกดตีแล้วกด skill 2แล้วเก็บอีกดอกกดตีแล้วกด skill 2แล้วเก็บดอกกดตีแล้วกด skill 2อ่ะนี่คือวิธีรำแบบช้าๆ เดี๋ยวผมจะทำ วิธีรำแบบเร็วๆให้ดูนะทุกคน วิธีรำแบบเร็วๆก็คืออย่างนี้ฟึบ
Any ladies here that need saving?
ฟึบ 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 อันนี้ต้องฝึกกันเอาเองนะ คือมันอยู่ที่ความไวของมือ ก็ อันนี้คือเทคนิคว่าทำยังไงให้ปาดอกให้แม่นนะครับ มันมีวิธีอยู่ เดี๋ยวผมจะสอน วิธีที่ปาดอกโดนแบบ 100% เลยนะ ประมาณอ่ะไม่ถึง100ก็ได้ ประมาณ 90% วิธีการนั้นก็คือการใช้ skill 2ครั้งที่2นะ skill 1ครั้งที่1จะเป็นยังไง เป็นปุ๊บ แล้ว slow ใช่ไหม skill 2ครั้งที่2ก็คือปุ๊บ เราจะยกขึ้น ยกศัตรูขึ้นนะ มันจะทำให้ศัตรูอ่ะขยับไม่ได้ แล้วเราอ่ะกดปา skill 1อ่ะปาดอกไปอ่ะยังไงก็โดนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะ สมมุติว่า เรา trade อยู่ปุ๊บ ปุ๊บ เราตีเขา skill 1ครั้งที่1แล้วใช่ไหมเรากด skill 2ครั้งที่2ปุ๊บ แล้วกดปาดอกเนี่ย เห็นไหม ศัตรูมันจะไม่มีโอกาสหลบนะครับ นอกจากจะกดตัวแข็งหรือว่า กด flicker ทันทีตอนโดน skill 1อะไรเงี้ยอาจจะหลบได้ แต่ว่า 90% เนี่ยคือยังไงก็ปาดอกโดนนะ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบปุ๊บหนึ่ง เฮ้ยกลับไปนี่แล้วกดนี่ยังไงก็โดน เห็นปะ อ่ะ อัน นี้
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
อย่างต่อไป นะครับ ที่ผมจะสอน ก็จะเป็น trick trade กับศัตรูในเลนนะ โดยการใช้ passive นะ passive ฟอเรนนี่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ใช้ได้หลายท่าเลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูสมมุติว่าเนี่ยศัตรูอยู่ตรงนี้ แต่เราอะอยู่ดีกดพุ่งไปอะคือเขาวิ่งหนีอยู่แล้ว มันมีวิธีร่นระยะนะครับ ก็คือเรากด passive เข้าไปตรง creep ปุ๊บ
It's good to spend some time with lower folks.
แล้วก็กด skill 2 ใส่เขากดปาดอก อันนี้ก็ได้นะครับ เป็น เป็นท่าที่มาตรฐานนะของฟอเรนก็คือใช้ passive ใส่ creep ปุ๊บ ให้ถึงตัวศัตรูแล้วกด skill 2ในการ slow ศัตรูแล้วปาดอก แล้วค่อยลำต่อ อันนี้คือ basic นะครับ basic มากๆ ส่วนมันจะมีอีกท่าหนึ่งที่น่าจะเป็น next level หน่อยของฟอเรนก็คือ เราอะกด skill 2ไว้1ทีใส่ creep แล้วเราอะวิ่งหนี แล้วเรารอ skill 2 cooldown ปุ๊บ เรากดใส่ creep ปุ๊บ กด skill 2ใส่ศัตรู แล้วก็กด skill 1
Luck be with
อันนี้คือท่าที่คือยังไงก็ปาดอกโดนนะ
Let the dance begin.
ที่ผมบอกไปในก่อนหน้านี้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งสมมุติว่าศัตรูใช่ไหมเรากด
Any ladies here that need saving?
skill 2ใส่ปุ๊บ นี่ แล้วเรา skill 2 cooldown ปุ๊บเรากดพุ่ง creep แล้วใส่ศัตรูแล้วก็ปาดอก อันนี้คือก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เป็นวิธีการ trade ในเลนนะ แบบของ Florentino นะ ก็อันนี้ก็จะมาเป็นวิธีถ้าเจอศัตรูนะครับ ว่าจะทำยังไงให้ศัตรูเจ็บที่สุด หรือว่าเป็นวิธีการ trade ศัตรูให้ถึงตายนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะหนึ่งผมขอออกของก่อน ดาบแดงไป
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
ปึ๊บ มาไอ้หนุ่ม มาต่อยกันหน่อย นี่นะวิธีลำ
Luck be with me.
เป็นวิธีลำเดียวกับวิธีเคลียร์ creep นะครับ นี่นะประมาณนี้ เป็นวิธีใช้ฝึกวิธีเดียวกับเคลียร์ creep เลยนะครับ แต่ว่าจังหวะที่ปาดอกเนี่ยจะเป็นจังหวะที่เราอะลำครบ3ดอกแล้ว แล้วก็ปาดอกนะ หรือว่าจะเป็นจังหวะที่เรา skill 2ครั้งที่2เพื่อ knock up ศัตรูแล้วค่อยปาดอก อันนี้จะโดน 90% นะครับ ก็แล้วแต่จังหวะนะ แล้วแต่ว่ามันอยู่ที่ความเคยชินนะครับ ตัวนี้
Any ladies here that need saving?
ค่อนข้างจะ เล่นยาก มากนะ ปึ๊บ
Step first, blush later.
นี่อย่างนี้ กดติปึ๊บ
Watch me. One.
นี่
Ah.
ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ลองไปฝึกกันดูได้ โอเคครับ ทั้งหมดก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับ บุรีรัมย์ Summer นะเป็น
The fragrance of romance is truly intoxicating.
offlane ของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วย แล้วก็ถ้าใครชอบหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเป็นทริคเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ก็ถ้ามีเวลาว่างหรือว่า request เข้ามากันเยอะๆเนี่ยผมน่าจะจัดให้ได้แหละ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ลาไปก่อน